เอาใหม่ไหม เอาเลยเอาเลยเอาใหม่สวัสดีค่ะวันนี้มาเต้นเพลงเออกวากันทำไปดูเพลงมาเริ่ม ถ้าเกิดรถมาต้องหยุด รถมาอีกคัน เอาเร็วเร็ว อีกอีกอีกสลับข้างกัน ท่าไหนวะ รถกำลังมา ไหนทุกคนทันไหม
<laughs> ไหนเพลงอะไรเซ็กซี่อ่ะ
ตั้งใจไว้กันเลย
ทำไม
ทำไม เออ มีหางอ่ะมีลำโพง ไปดูไม่ดังคนแค่ไม่ไม่ไปดู มันกลางคืนเลย จะทราย เล่นดะ ไอ้เจ๊ เดี๋ยวเราจะมาเต้นมาเลยทายนะ ขอดูหน่อยอีเมื่อกี้ เราจะหมุนกันทุกคน ปิ่น
อ๋อมันจะมึนหัวแล้ว
จีบุย
รถมาต้องหยุด
ตูดมันกระด้างมาก
ไปแล้วรถไปแล้ว
เอ๊ะ
ไม่
ใช่แล้ว เฮ้